เนี่ยค่ะอ้วกอ้วกออกมาหมดเลยค่ะหมออืม แล้วเนี่ยเป็นเสียงอย่างเงี้ย หลอดปิดหลอดลมเขาไหมอะคะ เนี่ยมีน้ำมูกออกออกด้วย เดี๋ยวให้หมอดูนี่ลูก เนี่ยน้ำลายยืดเลย หมอดูดิดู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 ลิ้นอ้าปากก่อนดิลูกอ้าปาก ไหน ไหนดิ ดีขึ้นแล้วยังลูก ดีขึ้นยัง อืม อืมอืมอืม เนี่ยมีน้ำน้ำมูกออกมา แล้วพยายามหายใจ น้ำลายก็ไหลตลอดเวลา อ่าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว อ่าอ่า นี่เริ่มเริ่มหายใจดีขึ้นนะโอเคโอเคค่ะโอเค เออเนี่ยก็จะหายใจติดขัดอีกแล้วอย่างเงี้ย ชี้ เนี่ยนี่หายใจไม่ค่อยออกอีกแล้ว อืมอืม อืมนี่ค่ะ เหมือนเศษยาเศษอาหารติดคอแล้วก็จะเครียด อ่านี่ดีขึ้นแล้วค่ะถ้าหายใจอย่างนี้ดีขึ้นแล้วเมื่อกี้เขาเกร็งมากเลย เดี๋ยวลูก น้อง น้อง นะคะน้องก็ยังหายใจไม่ค่อยคล่องก็พยายามออกมาตรงที่อากาศถ่ายเทสะดวกนะคะ แล้วก็พยายามนวดผ่อนคลายเขา พามาอยู่ในที่โล่งๆนะคะถ้าบ้านไหนที่แบบว่าเลี้ยงแบบน้องหมาอยู่ในห้องแอร์นะคะ นี่ค่ะพยายาม ลูบหัวเขานะคะเบาๆนะคะไม่ต้องไปบีบเขาแรงๆเนี่ยค่ะให้เขาผ่อนคลาย ฟังจากเสียงกันนะคะ นี่เขาเริ่มหายใจดีขึ้น ตอนนี้ก็น้องก็พยายามที่จะหายใจด้วยตัวเองนะคะก็คือให้เขาผ่อนคลายมากที่สุด นี่ค่ะ เพราะว่าเขาหายใจทางจมูกแบบเหมือนหายใจไม่ออกอะค่ะ ก็ต้องอ้าปากอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะน้ำลายก็จะไหล นี่ก็จะตีสามแล้วนะคะก็หลายชั่วโมงแล้วแต่อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ก็คือว่าแก้ปัญหาเบื้องต้นไปก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็ติดเคอร์ฟิว ไม่สามารถที่จะพาน้องออกไปหาหมอได้นะคะ นี่ตอนนี้เขาเริ่มเพลียนะคะห้องก็จะปิดปิดแอร์ ปิดแอร์แล้วก็เอาพัดลมเข้ามาเปิดนะคะแล้วก็เปิดประตูห้องไว้เพื่อระบายอากาศ ตอนนี้จะตีสามนี่ก็เขาก็ทั้งเพลียแล้วก็ง่วงด้วย นี่นะคะนี่เขาเริ่มเขาเริ่มผ่อนคลาย เราก็พยายามที่จะแบบว่าเนี่ยค่ะให้เขาเย็นลงด้วยการที่เขาผ่อนคลายไปด้วย นี่นะคะ เขาจะเป็นแบบเนี้ยเป็นระยะระยะนะคะ ก็คือที่โทรปรึกษาคุณหมอเมื่อกี้เนี่ยก็คือคุณหมอให้คำแนะนำมานะคะก็คือต้องให้เขาผ่อนคลาย นี่เขาก็พยายามที่จะหายใจด้วยตัวเองนะคะ นี่ค่ะ ก็คือน้ำมูกก็จะเยอะแล้วก็น้ำลายก็จะเยอะนะคะน้องจะหายใจลำบาก ก็พยายามหายใจทางปากอยู่ คือต้องให้เขาลดอาการตื่นเต้นค่ะ ตอนนี้ก็คือปิดแอร์นะคะปิดแอร์แล้วก็เปิดพัดลมเปิดประตูไว้เพื่อ อากาศจะได้โล่งๆนะคะก็จะได้แบบว่า ไม่ชื้นก็เหมือนคล้ายๆพี่ไก่มองอาการว่าเหมือนคล้ายๆเวลาเราร้องไห้นะคะแล้วทีนี้ว่ามีน้ำมูก ก็เราจะรู้สึกว่าหายใจไม่ออกเราก็พยายามที่จะหายใจทางปากนะคะ เนี่ยค่ะเขาก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองอยู่นะคะแต่ทีนี้พอหายใจทางปากปุ๊บถ้าเกิดเขาแบบช่วงเป็นใหม่ๆเนี่ยเขา เขาตกใจนะคะก็จะเกิดอาการเกร็งท้อง อ่านี่เริ่มเริ่มจะหายใจทางปากนะคะก็คือหายใจทางจมูกไม่ได้เพราะน้ำมูกออกมาตลอดเวลา ก็คืออาการเกิดจาก สำลักยาแล้วก็อาหารนะคะ นี่ค่ะให้เขาผ่อนคลายนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเริ่มแบบว่า หายใจทางจมูกได้ปกตินะคะคือจะเป็นระยะระยะค่ะ เนี่ยค่ะต้องลูบหัวแล้วคอยแบบว่าให้กำลังใจน้องนะคะ ตอนนี้ก็น้องเป็นก็คือน้องทานข้าวตั้งแต่สี่ทุ่ม นะคะสี่ทุ่มแล้วก็ประมาณหลังจากสี่ทุ่มแล้วเนี่ยทานข้าวทานยาก็ ประมาณชั่วโมงกว่าๆค่ะเกือบเกือบเที่ยงคืนก็มีอาการเนี้ยค่ะก็คืออ้วกออกมาหมดเลยนะคะ แล้วก็น้ำลายน้ำลายน้ำมูกไหลแล้วก็พยายามเอาหน้าถูถูกับพื้นนะคะ เนี่ยค่ะก็คือเขาหายใจไม่ออกหลอดลมเขาตีบเหมือนมีอะไรไปติดอยู่ที่คออะไรเงี้ยน่าจะเป็นยาเพราะยาเม็ดใหญ่มาก ตอนนี้ก็เริ่มอาการดีขึ้นแล้วนะคะ เนี่ยเขาก็พยายามที่จะผ่อนคลายนะคะคือเราไม่ต้องไปทำอะไรเขามากตอนแรกพี่ก็ตกใจนะคะ ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันแต่คุณหมอก็ให้คำแนะนำมาว่า ดูอาการแล้วตอนแรกลิ้นเขียวแล้วนะคะคือน้องหายใจไม่ออกแล้วยิ่งน้องมีอาการตื่นเต้นเนี่ยเราสังเกตที่ลิ้นนะคะก็คือลิ้นก็จะเขียวแต่ตอนนี้ก็คือว่าลิ้นกลับมาปกติแล้วนะคะ นี่ค่ะให้เขาผ่อนคลายนะคะพยายามลูบหัวเขา แล้วก็เมื่อกี้ว่าพาออกไปเดินในอากาศที่โล่งนะคะปิดแอร์ปิดแอร์แล้วก็พาเดินออกไปนอกบ้าน คือช่วยเบื้องต้นไปก่อนนะคะเพราะว่า ช่วงนี้เคอร์ฟิวนะคะก็ออกไปข้างนอกไม่ได้ป่ะถึงจะมีหมอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ไม่สามารถที่จะพาไปได้ เราก็ต้องเนี่ยค่ะดูแลเบื้องต้นไปก่อนนะคะ ฟังเสียงฟังเสียงจากการหายใจเขาก่อน นี่เขาก็เริ่มผ่อนคลายนะคะ แต่ก็ยังหายใจทางปากอยู่ นี่ค่ะพยายามลูบพยายามจับเขานะคะ แต่ไม่ได้ยินเสียงหายใจแรงๆก็แสดงว่าเขาเริ่มหายใจทางจมูกแล้วนะคะ ถ้าน้องเกิดอาการอย่างนี้ปิดแอร์เลยนะคะ ปิดแอร์แล้วก็พาไปในอากาศที่โล่ง นะคะแต่ถ้าหมาแบบว่าเขาเขาร้อนเนี่ยก็คือให้เปิดพัดลมแต่ให้ไปอยู่ในที่โล่งๆนะคะ แล้วก็ให้เขาผ่อนคลายพยายามลูบพูดกับเขาก็ก็จะผ่อนคลายนะคะ คือมันจะอาการหายใจไม่ออกหรือว่าสำลักยาอย่างเงี้ยค่ะ หลอดลมมันจะตีบนะคะ แล้วมันก็หายใจลำบากน้ำลายน้ำมูกจะออกมาเยอะเพราะฉะนั้น ทำให้เขาผ่อนคลายมากที่สุดนะคะแล้วงดให้เขาทานอะไร แล้วก็เนี่ยค่ะเฝ้าดูอาการ นี่นี่เริ่มมาหายใจทางจมูกปกติ ก็คือเวลาเขาตกใจตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะมีอาการอีกแต่เนี่ยค่ะพอเขาผ่อนคลายแล้วเขาก็ดีขึ้น